สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการถอนเงินนะครับ การขายรูปออนไลน์จากเว็บ Adobe Stock นะครับ ไปที่ Payoneer กันนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะทำผ่านในส่วนของเบราว์เซอร์บนมือถือกันนะครับ ก็ถ้าใครพร้อมแล้วนะครับ ก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มการถอนนะครับ เดี๋ยวผมมีข้อแนะนำประมาณ สาม ข้อ ก่อนที่เราจะไปถอนกันนะครับ โดยขั้นคำแนะนำแรกนะครับ ก็ในส่วนของ Adobe Stock นะครับ จะสามารถถอนได้ที่ขั้นต่ำนะครับที่ ยี่สิบห้า เหรียญกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของคำแนะนำที่สองนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Payoneer นะครับ ที่จะสามารถถอนได้ ห้าสิบ เหรียญ แล้วก็ในส่วนของ Payoneer นะครับ ก็จะมีค่าธรรมเนียมในการรับเงิน แล้วก็ค่าธรรมเนียมรายปีกันด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของข้อสุดท้ายนะครับ ก็ในส่วนของ การตรวจสอบการถอนเงินนะครับ โดยในส่วนของเอ่อ Adobe Stock นะครับ จะใช้เวลาในการตรวจสอบนะครับ ประมาณ สิบ วันนะครับ และที่ผมจะแนะนำวันวันที่จะ สามารถถอนได้นะครับ ก็คือโดยที่ผมใช้อยู่เป็นประจำนะครับ ก็จะเป็นประมาณศุกร์หรือเสาร์ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของที่เขาพูดกันว่าทฤษฎีสองเสาร์นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าอันเนี้ยผมถอนมาหลายครั้งแล้วศุกร์เสาร์ เราถอนเราถอนเอ่อศุกร์นี้นะครับ ในส่วนของเสาร์หน้าก็
จะมียอดเงินเข้ามาที่ Payoneer กันแล้วนะครับ
หลังจากได้เอ่อ เอ่อมีคำแนะนำไปแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็สามารถที่จะไป ประเมินตัวเองนะครับ แล้วก็ไป วางแผนในการจับจ่ายใช้สอยจับจ่ายใช้เงินกันได้นะครับ ก็โอเค หลังจากที่จบในส่วนของการแนะนำแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็จะเป็นวิธีการ ถอนเงินกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยว ก็อย่างที่ผมแนะนำไว้ในตอนแรกนะครับ ผมจะถอนผ่านในส่วนของเว็บเบราว์เซอร์ที่มือถือกันนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ ก็ไปที่ส่วนของเว็บเบราว์เซอร์กันได้เลยครับ ก็ล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเปิดเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าแรกของ เว็บ Adobe Stock ของเรากันนะครับ หลังจากที่เข้ามายังส่วนของหน้าแรกกันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปไปที่ในส่วนของเครื่องหมายขีด ด้านบนขวามือนะครับ ที่จะเป็นในส่วนของยอดเงินกันได้เลยครับ ตรง Available Earnings นี่นะครับ หลังจาก หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้า สถิติของเรากันนะครับ โดยสังเกตที่ในส่วนของด้านบนนะครับ จะมี แถบสีน้ำเงินน้ำเงินเข้มๆนะครับแสดงขึ้นมานะครับ ก็ที่ จะเขียนเป็นภาษาอังกฤษว่า Payout นะครับ แล้วก็ข้างหลัง Payout นะครับ ก็จะมีส่วนของยอดเงิน ของเราที่เราจะถอนได้กันนะครับ ก็ให้ทำการคลิก Payout กันโลดครับ หลังจากที่คลิก Payout กันแล้วนะครับ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะมีส่วนของ Pop up นะครับ สอบถามเราขึ้นมาว่า Are you a ยู เอส Tax Resident ก็ในหัวข้อนี้นะครับ เราไม่ได้เป็นในส่วนของ ยู เอส Tax Resident นะครับ ก็คลิก No กันได้เลยครับ หลังจากที่คลิก No กันแล้วนะครับ ในส่วนขั้นตอนถัดมาจะมีในส่วนของ ปุ่มนะครับ Transfer นะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านล่างขวามือนะครับ ตรงหน้า Pop up นะครับที่ที่จะแสดงสีน้ำเงินขึ้นมากันนะครับ ก็ให้เราทำการคลิก Transfer กันโลดครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะกลับเข้ามาในส่วนของหน้า สถิติของ statistic เอ่อสถิติของเรากันนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของ Payout นะครับ ก็จะเป็น เอ่อ ปุ่มจากสีน้ำเงินเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนของปุ่มสีเทานะครับ แล้วก็จะไม่มีส่วนของตัวเลขระบุอยู่ข้างหลัง ก็แสดงว่า ในส่วนของระบบนะครับ ในส่วนของเอ่อระบบก็จะทำการตรวจสอบในส่วนของการถอนเงินของเรากันนะครับ ก็รออีกประมาณสักสิบวันนะครับ ก็ในส่วนของยอดเงินก็จะเข้าในส่วนของ Payoneer กันนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปหน้าวิธีการถอนเงินนะครับ จาก การขายรูปในเว็บ Adobe Stock นะครับ ไปที่ส่วนของ Payoneer ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้ก็ สวัสดีทุกท่านครับ